ท่านผู้ชมดีกว่า
หนึ่ง ทำเน็ตเสร็จแล้วก็ซ้อมไว้ก่อน
เหนื่อยเว้ย
อ้าวอ้าวรับ เออ เอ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 อ
ไปลูกไป พร้อมเลยลงเลย
อ้าวรับ
เขาเรียกวอลเลย์บอลเปยวน อุ้ยอะไรแม่
เอาป้ายเรา ป้ายเรา ลมมามันแรง ป้ายล้มแล้ว เย็นนี้จะต้องเจอมรสุมอีกเนี่ยลม ไม่นับก็ได้ขอแต่ให้พร้อมกันไป